สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ สวัสดีรับตะวันกับวันใหม่นะคะ ตะวันกำลังขึ้น แสงแดดกำลังอบอุ่น กำลังพอดีพอดีกับการอาบแดดเลยนะคะ แสงแดดที่อบอุ่นนะคะ ตอนนี้ ป้าเปียกก็ จะมา กวาดใบไม้นะคะ คุณลุงก็เริ่มเก็บใบไม้แห้งออกไป เก็บใบไม้แห้งแล้วก็ เอ่อหญ้าแห้งที่เราทำไว้วันนั้นที่เราปลูกหญ้านะคะ เอาหญ้าแห้ง เอาหญ้าออกมันแห้งแล้วคุณลุงก็กำลังเก็บออกไปนะคะ นู่นมองขึ้นไปบนต้นต้นไม้ที่มันร่วงลงมานะคะ คือต้นติ้วนะคะ ซากุระอีสานของป้า ร่วงใกล้จะหมดแล้วแต่ต้นนี้ยังเหลือใบเยอะอยู่นะ ต้นนี้ยังเหลือใบเยอะยังต้องกวาดอีกหลายวันเลยนะคะ แต่ต้นนั้นเริ่มที่จะหมดแล้วล่ะ พอมันร่วงหมดแล้วใบของมันมันก็จะเกิดดอกสวยงามเป็นดอกซากุระให้ป้าเชยชม แต่แต่ดอกเขาอยู่ไม่นานหน้านี้ อยู่แค่วันสองวันเองที่บานเขาก็จะร่วงเสียดายเนาะ อืม แต่ว่าเขาก็ เกิดเกิดไม่พร้อมกันน่ะ ระยะเวลามันก็หลายวันอยู่หรอกนะคะ ดอกนี้ร่วงดอกนั้นก็บาน ดอกนี้ร่วงดอกนั้นก็บานอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ ทำไมมันมีใบไม้เยอะขนาดนี้เราไม่ เราไม่ตัดทิ้ง <laughs> ยังเสียดายอยู่นะคะ ยังต้องอนุรักษ์ไว้ให้เขา เอ่อเป็นต้นไม้ที่สำคัญ ต้นติ้วสองต้นนี้เป็นเรือนกล้วยไม้ของป้านะสิ นี่เลยเห็นไหมคะ เขาเป็นเรือนกล้วยไม้ของป้า เอากล้วยไม้มาไว้ที่นี่ แล้วจะตัดทิ้งได้อย่างไรใช่ไหมคะ โอ้โห บริบท โดยเฉพาะบริบทหน้าลานเพลินของป้าเนี่ย นี่เลย บรรยากาศป่าๆนะคะ country country นะคะ บรรยากาศเป็นสวนป่า country country ก็เอากล้วยไม้ป่า เอาไม่ใช่เหรอเป็นแววมยุราด้วยพญาเสือโคร่ง แล้วก็มีเมื่อก่อนนี้มีหลายชนิดมาก ตอนนี้ก็เหลือเท่าที่มองเห็นนี้สองสามชนิดพญาเสือโคร่ง แววมยุรา แล้วก็มีกุหลาบแดง กุหลาบดง กุหลาบดงนะคะ นี่แหละหน้าลานเพลินของป้านี้ก็ทำบริบทให้เป็น เหมือนสวนป่าเนี่ย โอ้โห เขาเป็นเรือนกล้วยไม้ของป้านี่แหละ ต้นติ้วสองต้นนี้ที่อยู่หน้าบ้านนะคะ เป็นต้นเดิม ป้าก็อนุรักษ์เอาไว้เพื่อเป็นเรือนกล้วยไม้นะคะ จะได้มี บรรยากาศป่าๆสวยงามอยู่ที่หน้าลานเพลินนี้ นี่ country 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 กระท่อมชมจันทร์ Happy Times ช่วงเวลาแห่งความสุขของกระท่อมชมจันทร์ เมื่อเรามาที่นี่ทุกทีก็จะมีความสุขทุกทีเลยมาร้องรำทำเพลงเต้นรำกินอาหารอยู่ที่นี่นะคะ เมื่อมีเวลาเนาะ นี่ สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวซึมเศร้า ทุกคนเราทนมัน ว้าว สิ่งที่เราได้ทำเพื่อความสุขใจของตัวเองนะคะ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยกาย แต่ว่าเหนื่อยกายนี่มันก็ดีนะ มันได้ออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าวัย วัยไหน ก็ ก็ต้องออกกำลังกายทั้งนั้นแหละนะคะ ยิ่งเราเป็นวัยสวแล้วเรายิ่งต้องออกกำลังกายเบาๆ ออกกำลังกายเบาๆบ้างหนักบ้างในแต่ละวันเนี่ย วันที่พวกเราพากันเตรียมสนามที่จะปลูกหญ้าตรงนี้ไม่เบาเลยจ้า ไม่เบาเลย ได้ออกกำลังกายจนหืดขึ้นเลยจ้า ขึ้นไหนอะแป๊บๆขึ้นคอแล้วเนาะ <laughs> หืดขึ้นคอเลย แล้วงานวันนี้ของป้าก็คือ นี่แหละ ป้าจะเอาปุ๋ยมาใส่กุหลาบนะคะ เอาปุ๋ยบำรุงมาใส่กุหลาบกำลังงาม เมื่อวานนี้ป้าตัดแต่งดอกแห้งออกหมดแล้วนะคะ อาจจะไม่หมดมันก็แห้งมาเรื่อยๆแล้วเนาะ ป้าก็จะตัดแต่ง เอ่อ เสร็จแล้วป้าก็จะเอาปุ๋ยมาใส่วันนี้ แต่คุณลุงจะประชุม ประชุมจ้า คุณลุงมีประชุม แต่ป้ามีนัดกับกุหลาบนะคะ ว่าจะเอาปุ๋ยที่ เอ่อ จะเอาอาหารที่อร่อยอร่อยมากๆมาให้เขากินนะคะวันนี้ ว้าว แผนงานมีทุกวัน ตื่นเช้าขึ้นมาก็มาอาบแดด สำหรับป้าเปียกเมื่อเช้านี้บรรยากาศดีดี คุณลุงดื่มกาแฟ แต่ป้าเปียกอาบแดดแล้วไหมทองก็วิ่งไปวิ่งมาออกกำลังกาย ป้าที่โท ชีวิตไม่ต้องการอะไรมากมาย เรากินข้าว เอ่อ ข้าวจี่ ทาเกลือย่างก็เป็นดี อร่อยด้วยนะจ๊ะ ไม่ต้องอะไรมากมายกับชีวิตอยู่ง่ายๆ สบายๆ ก็มีความสุขแล้วนะคะ ขอแค่เรามีความสุขที่ใจนะคะ มีความสุขที่ใจ ร่างกายก็ได้สุขภาพที่ดีด้วยนะคะ เหมือนที่ ป้าลุงทำอยู่ทุกวันนี้นะคะ ก็เป็นการออกกำลังกายด้วย แล้วเราก็สิ่งที่ได้ตอบแทนกลับมาคือความสุขใจจ้า นี่เห็นไหม เอาดอกไม้มาปลูกไว้ ค่อยๆเอามาทีละเล็กละน้อยไม่ได้มากมาย แต่ทำไปทำมามันก็มากมันก็มายเอง <laughs> นี่เห็นไหมคะ ตอนแรกเนี่ย มันมันจะวายแล้วนะ มันจะวายมันจะ มันจะตายแล้วล่ะสำหรับ ตอนี้นะคะสำหรับกระถางนี้กล้วยไม้ของป้า พอดีป้าก็มาตัดแต่งนะคะมาป้ามาตัดกิ่งแห้งออก กิ่งแห้งออกตัดออกไปหมดเลย แล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่นะคะ เอาปุ๋ยคอกมาใส่บ้าง เอาปุ๋ย น้ำบำรุงมาใส่บ้าง ดูสิเขียวขจีขึ้นแล้วก็เกิดยอดใหม่เลยจ้า เห็นไหมคะ อันนี้ยอดเก่าก็เขียวขึ้นกำลังแทงช่อดอกสองช่อด้วยนะคะกำลังแทงช่อดอกสองช่อ อ่า แต่เนี่ย โอ้โห เดี๋ยวป้าเวียนไปทางโน้น อุ๊บ โอ้โห นี่ไง นี่ไง หน่อใหม่ที่เกิดงอกออกมาของกล้วยไม้กระถางนี้ ว้าว อวบมาก อวบอิ่ม เฉิดฉายใช้ไลสวยงาม เพราะว่าเขา เพราะว่าป้าทำสาวให้เขานะคะ ทำสาวให้เขาด้วยการตัดแต่งกิ่งแห้ง แล้วก็เอาอัน อ่า กิ่งแห้งแล้วก็ยอด ยอดเก่า นี่ป้ายังไม่ตัด อันนี้หมดแล้วนี่ ยอดเก่านี้วายแล้วป้าก็จะต้องมาตัดออก นี่ นี่นะคะ กิ่งเก่า กิ่งของช่อดอกเก่าวายแล้ว ถ้าเราหมั่นดูแลเขานะคะ ตัดแต่งดูแลใส่ปุ๋ยให้ปุ๋ยให้อะไร มันก็จะสวยงามได้ ดูสิเนี่ย เกิดขึ้นเนี่ย อันนี้ก็ยอดใหม่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าไม่อวบอิ่มเท่าไหร่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาเฟิร์นออกให้ซะหน่อย เฟิร์นนี้เยอะอยู่นะคะ เฟิร์นเยอะอยู่ อ่า ไม่ต้องให้เฟิร์นบังความงามของเขาก็ได้ เดี๋ยวป้าเอาเฟิร์นออก นี่ เอาเฟิร์นออกให้ซะหน่อยนะคะ ก็ ชูช่อเฉิดฉายใช้ไร เพราะว่าเฟิร์นที่นี่เยอะมากเลย เราคุณลุงก็เอาออกนะคะ เอาออกไปเยอะแล้ว ให้เหลือเท่าที่จำเป็น เพราะว่าเฟิร์นเขาหนามากนะคะ เอาไว้พอให้ได้เห็นใบไม้สีเขียว ชื่นตาชื่นใจ นี่แหละที่ป้าเล่าอยู่เสมอนะคะ ว่าความสุขหาได้ไม่ยาก เราสร้างเองได้ สร้างได้จากน้ำมือของเราเอง อ่า ถ้าหากท่านใดแวะเวียนเข้ามาดูคลิปนี้แล้ว อยากจะทำเหมือนป้าเปี๊ยกกับคุณลุงบ้างก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะ ก็แบ่งปันกันเล่าสู่กันฟังถึงชีวิตที่ ดีดี <laughs> อ้าว อันนี้แน่นเหมือนกันนะ ป้าว่าจะเอาเฟิร์นออก เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวป้าค่อยเอากรรไกรมาตัด เดี๋ยวมันจะ ถ้า ถ้า ถ้าดึงไม่ได้นะคะ มันจะกระทบรากของกล้วยไม้ เดี๋ยวจะ เไม่ดีนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าก็มาฝากเล่าสู่กันฟังถึงบรรยากาศดีๆชีวิตของเรานะคะ มันจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ ถ้าหากว่าเราแบ่งเวลาที่ดีๆสัก สิบห้า นาที สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีในแต่ละวัน ก่อนที่จะไปลุยงาน เราก็จะมีความสุขได้ไม่ยากค่ะ ขอทุกท่านมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ